เมื่อเวลาตี 1ของวันที่ 19 สิงหาคมค่ะ แอดมินเพจบ้านดุงอัปเดต ได้รับแจ้งจากประธานชุมชน หมู่ 4 คุ้มรถปุ้ง ตำบลศรีสุโธ อำเภอบ้านดุงค่ะ ว่ามีพระภิกษุรูปหนึ่งอาการคล้ายกับคนเมา มาส่องตั๊กแตนในซอยกลางดึกค่ะทำให้สุนัขนั้นเห่าหอนจนชาวบ้านไม่ได้หลับไม่ได้นอน จึงเดินทางไปตรวจสอบพร้อมกับตำรวจสภ.บ้านดุง เมื่อไปถึงค่ะพบพระภิกษุอายุประมาณ 40 ปี พูดจาวกไปวนมาไม่รู้เรื่องค่ะ อ้างว่าเป็นพระอยู่วัดแห่งหนึ่ง บอกว่ามาหาน้องสาว น้องสาวเป็นต้นมะนาวจะรับไปอยู่ด้วย เมื่อเช้านะคะ ชาวบ้านถามชื่อค่ะ พระก็บอกว่าชื่อชัยชนะ ชาวบ้านถามว่าได้เสพยามาไหม พระรูปนี้ก็บอกว่าทำไมไม่เอามาให้หน่อย เมื่อถามอีกว่าได้ดื่มเหล้ามาไหม สุดท้ายจึงยอมรับค่ะว่าดื่มเบียร์มา2 ขวด แล้วก็หิวข้าว จึงออกมาจับตั๊กแตนเพื่อที่จะไปทอดกิน เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ควบคุมตัวไปที่สภ.บ้านดุง เพื่อทำการสอบสวนเพิ่มเติมค่ะ ล่าสุดเช้าวันนี้นะคะ พระรูปดังกล่าวค่ะ ก็ได้ทำการสึกออกจากการเป็นพระภิกษุแล้ว ตรวจสอบไม่พบแอลกอฮอล์และสารเสพติดในร่างกาย มีญาติมารับกลับบ้าน พร้อมกับบอกว่าพระรูปนี้สติไม่ดีหรือมีอาการป่วยทางจิตนั่นเองค่ะ
นะครับอยู่ที่หมู่ 4นะครับคุ้มรถสะปุ้งนะครับตำบลศรีโทอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีอ่ะแกะเอานะครับ